ถามกัน ใครมีคำถามสามารถสามารถถามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นถามทางผมเลย หรือว่าถามทางเจนนี่ก็ยินดีทั้งทั้งทั้งสองทางครับ อ่าเรียนเชิญคุณเจนนี่ครับเจนนี่เจนนี่เป็นคนน่ารักมากนะครับ friendly มากๆอ่าผมขอไมค์หนึ่งตัวให้เจนนี่ด้วยนะครับ
Hi, nice to meet you. <laughs>
ครับเชิญเลยครับ ใครมีคำถามถามได้เลยนะครับอ่าขอเตรียมไมค์หนึ่งตัวให้ทางให้ทางฝั่งผู้ชมด้วยนะครับ มีคำถามยกมือถามขึ้นได้เลยนะครับ อ่า อ่า
I, I have a question. What uh, can you explain to us what is Japan Selection Company?
Ah,
Thank you.
hi. Japan Selection Company means we need to get more uh, products and license from Japan and made all the products from Japan around the world. So this is what Japan Selection Company. <laughs>
อ่า ครับผม มีคำถามเพิ่มเติมไหมฮะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมอ่า ครับผมเชิญครับ ขอขออนุญาตไมค์ครับผม
Hi, Jenny. Thank you for coming up here.
Thank you.
Um, what kind of products are you guys focusing on getting the licensing out? Wh- Like, which licenses are you focusing on? Like toys or other media stuff?
Uh, this year we will focus on the uh, license for the figures and toys.
Okay. Do you know which companies that you are thinking about?
Uh, uh, you mean the license company?
Yes, like uh, Capcom or...
Actually, hi, actually now we are trying to talking with the uh, Kadokawa and the Toho, like this kind of company in Japan, and we try to get more one-day license for the attendee in the One Fest Bangkok.
Interesting. Thank you so much, Jenny.
Thank you.
อ่ะผมขออีกสักหนึ่งคำถามแล้วกัน ขออีกสักหนึ่งคำถาม เชิญเลยครับ ไม่ต้องไม่ต้องเขินนะ รอบนี้ถือว่าเป็นเป็น soft launch แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีมีอ่า press con ที่เป็นตัว press con หลักพร้อมกับสปอนเซอร์อีกครั้งนะครับ เร็วๆนี้ อ่าเชิญครับ ขอไมค์ให้กับท่านด้านหลังหน่อยครับผม
ครับผม อ่าที่สอบถาม งาน Wonder Fest ปีนี้จะมีพวกอ่าศิลปินหรือคนดังจากฝั่งทางญี่ปุ่นมาร่วมงาน
อ่าอันนี้น่าสนใจครับ น่าสนใจอ่ะอันนี้ผมขอขอตอบเลยแล้วกันครับผม คือตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงที่เรากำลังทำเทียบเชิญศิลปินเข้าร่วมเข้าร่วม Wonder Fest ปีนี้พอดีเลย เรากำลังคุยเรื่องนี้กันอย่างเข้มข้น คนแรกครับที่ผมเชิญและอยากให้เข้าร่วมมามากๆ ไม่ว่าจะทำวิธีการอะไรก็ตาม ต้องเอาคนนี้มาให้ได้ ก็คืออ่าทาเคยุกิทาเคยะครับ เป็นนักปั้นของทางคาโยโดะ อันนี้เราตั้งใจมาก ตอนแรกผมมาส่งไปสองรายชื่อ คือทาเคยุกิทาเคยะกับยูจิซาไก แต่ว่ายูจิแก่แล้ว <laughs> ยูจิเดินทางลำบากมากครับผม ไม่ง่าย แต่ว่าทาเคยุกิเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากครับ ยังไงถ้าเกิดว่าตรงนี้ confirm แล้วผมจะรีบทำประกาศออกไปให้เร็วที่สุด อ่าเรารู้ว่าถ้าเราเป็น toy collector แล้วเราเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Sculpture คาโยโดมาอย่างยาวนาน เราจะรู้ว่าทาเคยุกิทาเคยะเนี่ยเด็ดดวงจริงๆ แต่ผมไม่อยากปิดกั้นนะครับ ทุกท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้ผมเชื่อว่าหลายท่านน่ะอ่าเป็นนักสะสม toy ตัวจริง สามารถคอมเมนต์หรือ inbox มาเสนอทางเราได้นะครับ ที่ Facebook Fanpage Wonderfest ว่าท่านอยากให้เราเชิญศิลปินญี่ปุ่น หรือศิลปิน overseas ท่านไหนนะครับ มาร่วมงานไม่ว่าจะเป็นเกาหลีหรือคนจีนก็ตามนะครับ เรา open หมดอ่าแล้วก็พิเศษเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ของแง้มๆหน่อย เรามีศิลปินไทยที่เขาไปดังในระดับโลก หรือทำงานในในระดับโลกเนี่ยกลับมางาน Wonder Fest ปีนี้ด้วย ล่าสุดก็ผมเชิญอาจารย์โกเมศไปนะครับ เชิญอาจารย์โกเมศแล้วก็มีคุณเค้งนะครับ กลุ่มนี้จะมาเสริมทัพในเรื่องของกาลาดคิดนะครับขอโทษนะ โทรศัพท์เข้าใช่ไหม <laughs> ครับผมต่อเลยครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ เริ่มสนุกแล้วอ่ะผมให้อีกสองคำถามแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษถามได้หมดเลยนะครับอ่ะมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ไม่ต้องอายนะ รอบนี้เป็น soft launch เบาๆ เรามาคุยกันในระหว่างคนทำงานศิลปะด้วยกัน แล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับอ่าผมเห็นคุณคาร่า คุณคาร่าสตูดิโอตรงนั้นด้วย <laughs> คุณคาร่าขึ้นมานั่งด้านบนก็ได้นะครับ ครับผมกำลังมีผลงานร้อนแรงทางฝั่งของก็อดซิลล่าพอดี อ่ะ present ไปหนึ่ง <laughs> ครับเชิญครับ ขออีกสักสองคำถามแล้วกัน ภาษาไทยก็ได้ ภาษาอังกฤษก็ได้ครับ ได้หมดเลยสองภาษา อ่ะ ถ้ายังไงอ่ะได้ครับอ่ะพี่กิตอีกหนึ่งคำถามนะครับ
Uh, hi, uh, me again. Uh, what will be the next event that's coming up after this? Can can I know more about the next event that will happen after this?
อ่าอ่า next event after after Wonder อ่า Wonder Fest Bangkok
Uh, no, uh, yes, that too. But um, I thought I heard that there was going to be some other event that's going to happen, like right after this one.
อ่า
I might be mistaken. I'm not sure. <laughs>
อ่าตัวกิจกรรมนี้นะครับ popaconth เนี่ยก็จะเป็นเป็นการรวมตัวของของทางฝั่งผู้อยู่เบื้องหลังในหลาย ๆ สายนะครับ ที่อยู่ฝั่งขวามือผมเนี่ยก็พี่เคนะฮะ พีเคมวยไทยคอมิกนะครับ อันนี้ผมแนะนำเพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็จะมีพี่แมวที่เป็นอ่าบรรณาธิอ่าบรรณาธิการนิตยสารรวมถึงพี่หน่อง พี่หน่องไม่ได้อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ พี่หน่องอ่าพี่หน่อง <laughs> อยู่สุดนู่นเลย จะดูฝั่ง art toy นะครับ เรารวมตัวกันเพื่อเพื่อที่จะพยายามอ่าทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นการรวมสายของ digital content art toy digital paint ขึ้นมา เพื่อที่จะเราจะเอาคอนเทนต์ทั้งหมดเนี่ยไปไว้ในงาน Asia Collectible Festival นะฮะ เดี๋ยวจะมีอีกงานหนึ่งเกิดขึ้นมาชื่อว่า Asia Collectible Festival แต่ว่ารอบเนี้ยเรา collab กันก่อนกับทางฝั่ง Wonder Fest นะฮะ ครับผมเพื่อสนับสนุนผลงานอ่า Collectible Art Toy หรือจะเป็นงาน Sculpture งานปั้นใดๆก็ตามของทางฝั่งคนเอเชีย โดยเฉพาะการสนับสนุนคนไทยนะครับ ไปในเวทีระดับโลก อันนี้เราหมายมั่นมากๆสำหรับปีนี้ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ อ่าเชิญครับ เชิญครับ ขอไมค์ด้วยครับผม
สวัสดีครับ ผมแอดมิน เอ เค จากเพจเมทัลบิดรีวิวเกมรีวิวของเล่นนะครับ ก็มีคำถามสองคำถามนะครับ
อ่าครับพี่
คำถามแรกเลยคืออ่าเรื่องของงานเนี่ย Wonder Festival สองพันยี่สิบสี่ เป็นงาน Stand Alone ที่จัดเองเลยหรือว่าเป็นงานพ่วงกับ
อ่าใช่ อันนี้น่าสนใจมากน่าสนใจมาก
ครับ
ตัวของเอเชียอ่า Asia Collectible Festival เนี่ย มันก็เป็นหนึ่งในหนึ่งใน ไอ พี ของทาง Japan Selection Company ซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกัน ปีนี้เรา stand alone เลย เรายังไม่ได้ผูก partner กับใคร แต่เรามีสปอนเซอร์ใจดีที่คอย support เราอยู่เบื้องหลังอยู่ เพื่อให้เกิดงานอ่างานประกวดงาน competition ทั้งหลายขึ้นมาครับ เพื่อ support ศิลปินไทยครับผม
ครับเดี๋ยวขอเพิ่มอีกคำถามหนึ่งนะครับ
เชิญครับพี่
อ่ารบกวนนิดหนึ่งคือตอนนี้งาน Wonder Festival เนี่ยภาพภาพของปีที่แล้วคือเป็นคนเนี่ยชอบชอบมาคุยกันหลังไมค์กับผมว่าเฮ้ยนี่มันงาน Art Toy Festival หรือเปล่า คืออย่างนี้ครับคำถามก็คือเราจะ weight น้ำหนักยังไงระหว่าง Art Toy กับ Mass Product Toy ที่เป็นของเล่นที่แบบมี character มีตัวการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยอย่างพวกกันดั้มดราก้อนบอล blah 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 อะไรพวกเนี้ยครับที่มันมี ไอ พี อยู่แล้ว เราจะ weight พื้นที่โซนยังไงให้เขารู้สึกว่าไม่เหมือนเดินงาน Art Toy แต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ทิ้งคน
อ่า
Art Toy นะ
น่าสนใจครับ
แต่เราก็ไม่ทิ้งคนที่เป็น mass ของเล่นเหมือนกัน เพราะอย่างเนี้ยอย่างผมเนี่ยผมไปเดินงาน
ใช่ครับ
Wonder Fest เนี่ยผมคาดหวังอย่างแรกเลย ผมอยากเห็นต้นแบบกันดั้มผมอยากเห็นต้นแบบตัวนี้ ผมอยากเห็นต้นแบบมาชินก้า ปีแล้วผมสะใจมากผมเห็นต้นแบบไซบัสเตอร์แล้วผมปลื้มใจมากๆ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับประมาณนี้ครับผม
อ่า ครับผม ครับ อ่า คุณก้าวย้อนกลับไปที่แปลนแปลนของตัว Wonder Fest นะครับ อ่า เรามาดูเรามาดูตัวแปลนนี้กัน ตัวเนี้ยมันถูกแยก category ตามสีที่ผมที่ผมทำไว้เลย คือสีส้มกับสีม่วงเนี่ย มันจะเป็นอ่าเป็น distributor ที่ได้สิทธิ์มาจากทางญี่ปุ่นนะฮะเป็นส่วนใหญ่ ส่วน Art Toy เนี่ยก็จะเป็นโต๊ะ table ที่อยู่ทางสีสีฟ้าอ่อนใกล้เวทีขวามือทางนี้นะฮะ เราจะพยายาม weight ไม่ให้น้ำหนักของ Art Toy เนี่ยมากเกินมากเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเราพยายามคุมไว้เต็มที่นี่แหละ แต่มันก็อ่ามันจะพูดยากหน่อยตรงที่ว่าตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยกระแส art toy มันมันโตไวมาก มัน growth แบบขึ้นภูเขาเลยอะในขณะที่ฝั่งฝั่ง Japan Company อ่ะมัน drop down ลงเยอะ แล้วทุนของฝั่งนั้นอ่ะลงเยอะ มันเลยเป็นภารกิจหนึ่งของทางผมอ่าอันนี้ขออนุญาตเอ่ยนามพี่ไก่อ่าพี่ไก่และมีพี่นิวของทางฝั่งไมตี้โปเราสามคนมาช่วยกันคิดว่าเราจะทำยังไงเนี่ยให้ Wonder Fest Bangkok สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมันกลับมาเป็น Wonder Fest ดั้งเดิมเหมือนที่ญี่ปุ่นเคยเป็นมาให้ได้ สิ่งแรกที่ที่เราสามคนเนี่ยคุยแล้วมันต้อง must have มันต้องมีชัวร์ๆเลยคือโซนของ Garage Kit ครับ Garage Kit งานปั้น งานฝีมือศิลปินอิสระ อันนี้แหละมันคือเขาเรียกว่าอะไร มันคือเสน่ห์ของ Wonder Fest ถ้ามันไร้ซึ่ง Garage Kit แล้วเนี่ย มันก็ไม่ใช่ Wonder Fest อีกต่อไป ใช่ไหมทุกคนจะคิด เอ้ยทำไมปีที่แล้วถึงไม่มี Garage Kit เลย อันนี้มันน่าเสียใจมากสำหรับคนที่เราเป็นแฟนตัวยง ก็เลยเป็นที่มาว่าเราต้องให้พี่กฤษอ่าพี่กฤษเนี่ยมา live sculpture โชว์เลย live sculpture โชว์ในงานเริ่มตั้งแต่ สิบ โมงถึงถึง สี่ โมงเย็นเลย เห็นทุกขั้นตอนตั้งแต่เป็นก้อนดินยันเป็นอ่าผลงานเสร็จสมบูรณ์ แล้วก็อ่าพื้นที่โซนที่อยู่ รอบๆคุณกิตเนี่ยมันจะเป็นโซนโชว์งานกระหลัดคิดโดยฝีมือคนไทยก่อนเลย อันนี้นะฮะแต่เราก็มีเทียบเชิญศิลปินจากต่างประเทศอย่างเกาหลีไปด้วย เพราะว่างานกระหลัดคิดของเกาหลีเนี่ยค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์ชัดเจนสวยงามลายลายเส้นดีมากเลยนะฮะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอประกาศที่หน้าแฟนเพจแล้วกันว่าเราเชิญใครมา แต่สิ่งสำคัญคือคนทำที่อ่าคนทำที่ไคโยโดะเองเราทำให้มันเกิดงานกระดาษคิดที่มันชัดเจนที่สุดก็เป็นใครไม่ได้นอกจากคุณทาเคยุกิทาเคยะ เพราะฉะนั้นคนเนี้ยผมจะต้องเชิญมาให้ได้ ไม่ว่าจะต้องแบบเอาอะไรไปลากเข้ามางานก็ตามเราอยากได้มามาก ใช่ผมคุยกับเควินหรือคุยกับอ่าคนที่อยู่ที่เป็นเบื้องหลังงานทางฝั่ง Japan Selection Company นะครับ เราคุยกันบ่อยมาก เพื่อที่จะเอาเขามาให้ได้อ่ะมีคำถามเพิ่มเติมไหมฮะ ผมให้อีกหนึ่งแล้วกัน อีกหนึ่งคำถามในสุดท้ายเลยอ่ะเชิญครับพี่
ไหนๆก็สุดท้ายแล้วขอถามเลยแล้วกันว่าอ่ะปีที่แล้วเรามีคุณโยโกะทาคาฮาชิมา
อ่าครับผม
ปีนี้เราจะมี singer ขึ้นมาบนเวทีไหม หรือว่าจะเป็นงานโชว์ที่เป็นงาน art อย่างเดียวเลย คือคือปีที่แล้วเรามีภาพที่เป็น Presentation เนี่ยเรามีไอดอลนะ เรามีคนมาเต้นโอตาเกะกันนู่นนี่นั่นนะ แล้วปีนี้เราจะมีภาพแบบนั้นอีกหรือเปล่าอ่ะผมถามแค่นี้ดีกว่า เราเราไม่เราไม่ลงลึกว่าเราจะเชิญใครมา เพราะผมรู้ว่ายังยังอยู่ในขั้นตอนการเนาะโอเคครับผมขอบคุณครับ
อ่าอันนี้ผมจะให้เจนนี่ตอบก่อนอ่า
Hi, thanks for your question. And this year, we already talked with some Japan, uh, like the animation VTube, and also the singer in Japan. And uh, at the end of May, we will tell us, uh, tell tell uh, tell about what kind, uh, what stars we will invite this year. End of May. Hi.
ก็คือช่วงท้ายเดือนของเดือนพฤษภาคมนะครับอ่าทางบริษัทญี่ปุ่นนะครับก็จะประกาศว่าได้เชิญใครมาที่งานนี้บ้างนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นอ่า VTuber หรือว่านักร้องต่างๆนะครับใช่สิ้นเดือนพฤษภาคมครับ
ครับก็อ่าปีนี้ก็เช่นกันสำหรับงานโชว์นะฮะนอกจากนอกจากศิลปินญี่ปุ่นเนี่ยอ่าจะเป็น artist เราก็จะสอดแทรกศิลปินไทยเข้าไปร่วมแสดงกัน เช่นตัวขึ้นเวทีเนี่ยผมก็กำลังมองมองนักร้องที่เป็นนักร้องไทยขึ้นเวทีพร้อมกันด้วยหนึ่งวันเนี่ยเราจะมีศิลปินญี่ปุ่นหนึ่งคนแล้วก็ศิลปินไทยหนึ่งคน โดยเฉพาะไอดอลเนี่ยเราก็อยากเชิญจากทางฝั่งญี่ปุ่นมา สามารถสามารถแนะนำผมได้นะ ถ้าเกิดตอนนี้เรายังไม่มีชื่อสามารถ inbox เข้ามาได้ ว่าอยากให้ใครมานั่นเอง <laughs> ครับผมแน่นอนปีนี้สนุกแน่นอน ปีนี้ทุกคนแบบว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของงานแน่นอนครับอ่ะ อ่าในลำดับต่อไปผมขอขอเชิญขอเชิญทาง ทางสปอนเซอร์นะครับ ของงานเราขึ้นมาเป็นอ่าขอเรียนเชิญ พี่จานะครับ ครับผม
ใช่ค่ะพอดีพี่กำลังตื่นเต้นว่าจริงๆในงานเนี่ยเราจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นเอ่อทาง Ignite งานนี้เนี่ยทาง Ignite เนี่ยทางคุณเกตเนี่ยก็เป็นสปอนเซอร์หลักนะคะที่จัดให้งานนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อทาง Ignite จะอาจจะขออนุญาตแนะนำ ความเป็น Ignite นิดนึงเพราะว่าจะเชื่อมั่นว่าตรงนี้คงมีหลายคนอยากทราบว่า Ignite เนี่ยคืออะไร แล้วก็เกี่ยวข้องอย่างไร คือต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยจะขอเชิญพี่เกดเลยนะคะ คือพอดีจะกราบเรียนว่าพี่เกดเนี่ยกำลังจะเข้าเป็นบริษัทมหาชนในปีนี้ทางด้านทอย ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสดีของประเทศไทยมากๆ ที่จะมีมหาชนขนาดเนี้ยแล้วมาทำสิ่งเหล่านี้ อันนี้จะก็เลยอยากจะเรียนเชิญพี่เจพี่เกดนะคะ เล่าถึง Ignite นิดนึง แล้วจากการเล่าถึง Ignite แล้วก็จะกราบเรียนเชิญสอบสอบถามพี่เกดถึงกิจกรรมที่พวกเรากำลังสนใจว่าจะทำยังไงได้เงินแสนไปอยู่ในกระเป๋านะคะ และอีกส่วนหนึ่งก็คือพี่เกดเกี่ยวพันยังไงกับทาง Wonder Festival อันนี้จะขออนุญาตพี่เกดแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะ เกศยานีจิรพัฒนากรนะคะ ก็สวัสดีค่ะคุณเจน Hi Thank you very much that uh, uh, you allow us to join that is uh, on the Wonder Fest also อ่าโอเคนะคะเอ่อเกดก็จริงๆแล้วนะคะ เราเป็นบริษัทชื่อ พี เค เอ็น นะคะ ในแบรนด์ชื่อ Ignite ค่ะเห็นกระเป๋า ดีใจมากเลยนะคะ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด นะ นะคะก็จริงๆเรามีธุรกิจเป็น สอง ส่วนค่ะ ส่วนแรกจะเป็นเขาเรียกเป็น บี ทู บี ค่ะ เราทำให้กับทาง Major Cineplex ทาง Campus นะคะ ถ้าจะดู Product ได้ดูที่บูธเล็กๆ ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเป็นแบรนด์ชื่อ Ignite นะคะ เป็นแบรนด์ Merchandise นะ ถามว่าเราทำอะไรนะคะ ขออีกสไลด์หนึ่งเลยนะคะ เราเป็น Marketing Solution ที่ทำเรื่องลิขสิทธิ์นะคะ ก็นี่เป็นตัวอย่าง Product ของเรานะคะ เป็นพรีเมียมนะคะที่ทำให้กับลูกค้านะคะ ก็มีน้องที่ออกแบบมาเป็น ทรี ดี เลยนะคะ ก็ปีปีหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าเราซื้อลิขสิทธิ์จากต่างประเทศเยอะมากนะคะ เราซื้อจากญี่ปุ่นนะคะ ซื้อจากฝั่ง Universal ฝั่ง Disney นะคะ One Piece Gundam นะคะ ปีหนึ่งนี้คือซื้อมาแบบหลักเป็น สิบ สิบ ล้านนะคะ แล้วก็เรากำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ในในปีที่จะถึงนี้นะคะ น่าจะถ้าไม่ผิดแผนอะไรก็จะเป็นสิ้นปีนะคะ ก็มีคำถามว่าการที่เราไปซื้อลิขสิทธิ์มาทำนะคะ ซื้อลิขสิทธิ์เมืองนอกมาทำเนี่ยทำไมเราไม่มาลงทุนกับ creator เมืองไทยบ้างนะคะ ในสไลด์ถัดไปก็จะเป็นแบรนด์ของ Ignite เองนะคะ ก็จะเห็นนะคะ มีมีหมดเลยนะคะ ก็ Japan character is very famous in Thailand and it's very wonderful product also นะคะก็เป็นอะไรที่เราทำมากนะคะแต่ว่าปีนี้นะคะก็เลยได้มาคุยกับพี่ชัยพี่จาแล้วก็ฝั่งพี่แมวเองนะคะเราก็รู้สึกว่า creator ไทยมีความสามารถมากนะคะวันนี้มาเห็นในงานก็รู้สึกรู้สึกดีมากเลยนะคะก็เลยอยากจะสนับสนุน creator ไทยให้ไปถึงต่างประเทศได้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบ art toy หรือว่าในรูปแบบของ merchandise นะคะเราก็เลยมีการได้ได้พี่ชัยกับพี่แมวนะคะช่วยจัดประกวดนะคะเราจะจัดประกวดให้ creator ไทยเนี่ยแหละค่ะมาลองประกวดผลงานกันดูนะคะเราในส่วนของที่เป็นฝั่งที่จะทำ merchandise ทำให้เป็นธุรกิจนะคะแปลความฝันของทุกคนนะคะของ creator นะคะที่เมื่อกี้เขาพูดกันเนาะทำยังไงให้เขามั่งคั่งร่ำรวยได้บ้างนะคะเราในลักษณะของเราที่เป็น investor เองนะคะแล้วก็จะทำ marketing ให้ด้วยนะก็เลยจัดงานนะคะถัดไปนะคะอ่านะคะก็เลยจัดงานนี้ขึ้นมานะคะก็แล้วก็เราจะน่าจะรายละเอียดเดี๋ยวติดตามได้ที่เพจ popaconth ก่อนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราน่าจะมีประกวดประกวดให้เสร็จแล้วก็จะไปประกาศนะคะขอไปประกาศที่งาน Wonder Fest We will announce the this competition at the Wonder Fest อ่าก็เป็นสิ่งที่เราตั้งใจจะทำเพื่อที่จะอย่างที่บอกค่ะเมื่อกี้เราเห็น creator ไทยหลายคนแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหบางคนทำยี่สิบชิ้นเองอะ <laughs> เรารู้สึกว่าเออมันต้องทำได้สิมันต้อง mass ได้ยังไม่มีแบรนด์ไทยแบรนด์ไหนที่ทำ product art toy ไปจนถึงเมืองนอกได้นะคะก็เกมนี้เกมยาวนะคะเราจะไม่ใช่แค่ประกวดคราวนี้หลังจากที่ประกวดได้เงินแสนเก็บว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่าการที่เราจะทำให้มันเป็นจริงนะคะอีกสามปีข้างหน้านะคะเราไม่อาจจะไม่ได้ไปสู้Pop Mart หรอกนะคะแต่ว่าเราอาจจะเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่งที่ไปอยู่ในหลายๆประเทศได้ด้วยก็ฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ก็ขออนุญาตแนะนำตัวเองนะคะเบญจากัลยาวินัยเจ้าของลิขสิทธิ์ Miss Tourism World นะคะก็เราตอนนี้ปีนี้เราก็มาจับมือกับทาง Ignite นะคะที่จะสร้างทูตการท่องเที่ยวที่มีอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ ห้าร้อยแปด คนเนี่ยเราจะเอากลุ่มเนี่ยที่มาทำ TikTok อยู่แล้วเนี่ยขึ้นมาเอ่อเซ็นสัญญาร่วมกันกับ TikTok แล้วตอนนี้เนี่ยนะคะทำ เอ็ม ซี เอ็น ซึ่งเด็กๆเราเนี่ยก็จะมาขายสินค้าร่วมกันกับ TikTok แล้วก็จะเอาแบรนด์สินค้าที่มีเขาเรียกว่า character ของคนไทยขึ้นไปเป็นสินค้าต่างๆนะคะซึ่งตอนนี้นะคะเรามีสินค้าที่เป็นกระดาษทิชชู่เป็นอะไรต่างๆเนี่ยนะคะแต่อันนี้ก็จะเป็นโดเรมอนเป็นคิตตี้ซานริโอนะคะเอ่อตอนนี้เราก็จะเห็นผลงานจากทาง Ignite ที่จะทำขึ้นมาแล้วก็ทูตการท่องเที่ยวทั้งหลายแล้วก็ทางน้องๆราชภัฏน้องๆนักศึกษาหลายๆคนก็จะร่วมกันเอาสินค้าเหล่านี้ขึ้นบน TikTok แล้วก็เราจะให้ได้เห็นสินค้าของคนไทยก้าวเข้าสู่ระดับโลกอันนี้ต้องขอบคุณพี่เกตที่นำเสนอสิ่งดีๆแล้วก็ขอบคุณพี่ชัยที่ต้องบอกว่าปัจจุบันทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาเนี่ยเราทำร่วมกันกับกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็หนึ่งใน ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยคือ festival ซึ่งพี่ชัยก็จะเอา festival ที่เป็น festival ระดับโลกนะคะที่มีแบรนด์ยาวนานของ Wonder Fest เนี่ยเข้ามาสู่ประเทศไทย เราคาดว่าปีนี้นะคะที่จัดเดือนสิงหาเนี่ยน่าจะมีคนร่วมงานมากกว่า สองแสน คน นะคะเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์มหาศาลที่จะสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยก็ติดตามรายละเอียดแล้วก็อยากฝากลูกหลานนะคะแล้วก็ creator มืออาชีพทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าแล้วก็ผลงานดีๆเหล่านั้นเนี่ยได้มีผลงานที่เป็น Product ของประเทศไทยนะคะจากความร่วมมือของทาง Ignite แล้วก็ทาง พี อาร์ แล้วก็เรื่องของการสร้างผลที่จะเกิดจาก festival ระดับโลกมาร่วมมือกันค่ะ
ขออนุญาตนะครับ <laughs> พอดีว่าเมื่อกี้พูดถึง audience คนเขาร่วมงาน สองแสน คนอ่ามันมีวิธีเป็นไปได้ง่ายมากเลย อันดับแรก ผมแจกตั๋วฟรีก่อนเลย หนึ่งแสน ใบ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะแต่เอาจริงนะฮะ เอาจริงนะสำหรับนักเรียนนักศึกษาครับ ปีนี้เรารู้ว่าท่านทุนน้อย เราเป็นเด็กน้อย แต่เราอยากสนับสนุนคนรุ่นใหม่เนี่ย คือทุกวันนี้ศิลปินศิลปินเราเนี่ยส่วนใหญ่จะอายุเยอะกันแล้ว พวกที่เป็นดาวค้างฟ้าก็อยู่ตอนนี้นะ คนที่เป็นรุ่นพี่เราเนี่ย เรามันมีมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องส่งมอบโอกาสทางทางการอ่าความคิดสร้างสรรค์ create ไม่ว่าจะเป็น art toy หรือเป็นงาน digital content ก็ตาม ไปสู่เด็กรุ่นใหม่ครับ ผมก็เลยคุยกับทางงานว่าเราจะแจกตั๋วฟรี หนึ่งแสน ใบสำหรับนักเรียนนักศึกษาท่านใดในที่นี้นะครับ อ่ารู้จักกับทาง University หรือเป็น College ใดๆก็ตามเนี่ยสามารถ inbox มาได้ว่าอยากให้เราเข้าไปหาท่านที่ไหนนี่นะฮะเราแจกตั๋วฟรีให้เด็ก แต่พ่อแม่เป็นคนมาซื้อของเล่นให้เด็ก เราก็ win กันทั้งคู่นะฮะครับผม
เดี๋ยวนี้พยักหน้าโอเค <laughs> ก็ต้องขอบพระคุณนะคะทั้งกิจกรรมดีๆวันนี้ต้องตอนนี้นะคะน้องแยมโรจะปิดท้ายอะไรยังไงบ้างคะ You you
Ah, uh, <laughs> I don't know how to say, but we will try our best to make the Wonder Festival much better than last year. And we will uh, release more information on our Facebook. And the Japan Selection Company, also a product company, and we will bring Jujutsu Kaisen this year in Wonder Festival. <laughs> Yeah. So uh, please join us. <laughs>
โอเคอ่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ก็ขอฝากอีกงาน festival ดีๆนะคะ ให้ทุกๆท่านเนี่ยยังไงก็เข้าไปติดตามข่าวสารข้อมูลกันได้เรื่อยๆ ว่าจะแจกอะไรยังไงนะคะยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยฝากประชาสัมพันธ์ด้วยวันนี้เห็นว่ามีเพจต่างๆ แล้วก็มีสื่อมามากมายหลากหลายท่านยังไง ฝากด้วยนะคะ ให้เป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของไทยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันด้านหน้าหน่อยนะคะ